กลัว กลัว กลัว
แล้วคือเราจะมาถ่ายนกกระจอกเทศแล้วเราก็จะบิดหนีเลย แบบไม่จ่ายตังค์ด้วยเราอะ
ขี่ผ่านเห็นป้ายเลยจงต้องแวะกลับมาดู เพราะมันคือฟาร์มนกกระจอกเทศ กลัว กลัว กลัว
โอ้ย มันไล่อ่ะ มันไล่
จะบินหรือเปล่า
และเราก็สำเร็จภารกิจการไปดูนกกระจอกเทศแล้ว
ได้ดูแล้วจริง
จริง ๆ อยากจะแวะดูใกล้ๆแต่เราไปทำให้มันโกรธแล้ว เราหนีดีกว่า
ๆชิมเลยแล้วกัน
ขอชิ่งเลยแล้วกัน ไปเจอกันเทปหน้า ไปละ